สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบธาตุกายสิทธิ์ โดยเฉพาะเหล็กไหลเขาอึมครึม จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทางช่องเรามีวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน รวมถึงการบูชาเหล็กไหล คาถาเพิ่มฤทธิเดช และคาถาอาบแสงจันทร์ถวายน้ำผึ้ง มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เหล็กไหลถ้าหากเราบูชาดีก็จะงอกขึ้นขยายใหญ่ขึ้น รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงของสีด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเราบูชาไม่ดีก็จะตายได้และหนีได้ค่ะ เริ่มแรกในครั้งแรกที่เราได้รับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดๆก็ตามนะคะ ดีทั้งนั้นค่ะ หากได้เหล็กไหลไว้ในครอบครองแล้ว ควรทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล เพื่อแสดงการสักการะและบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาองค์เหล็กไหล จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและครอบครัว การอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้านนะคะ เริ่มตั้งแต่ จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งนอกบ้าน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางของบ้าน ขออนุญาตเปิดทาง จากนั้นก็นำองค์เหล็กไหลตั้งในที่ที่เราจัดเตรียมไว้แล้วค่ะ ในการรับบูชาไปครั้งแรก ให้บูชาครูด้วยขันห้า จัดชุดบายสีหรือดอกไม้สีขาวจำนวนสิบดอก ธูปสิบก้าน เทียนขาวเล็กสิบเล่ม ใส่บนพานหรือกรวยใบตองค่ะ จัดน้ำผึ้งถวายหนึ่งถ้วย น้ำฝนหนึ่งแก้ว วางด้านข้าง ไม่ต้องแช่เหล็กไหลนะคะ เพราะเหล็กไหลจะเสพกลิ่น เสพรสเอง จากนั้นจุดธูปบูชาห้าดอก แล้วกล่าวอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน จัดที่อัญเชิญขึ้นไว้ในที่อันควร และเริ่มต้นในการบอกกล่าวดังนี้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ ต่อจากนั้นก็กล่าวว่า พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สักกะพะจะ ปูชาจะบูชา ท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ อันทรงฤทธิ์อานุภาพนี้ อิสวาสุ อิติปิโสภควา เหล็กไหลเจริญมา เจริญยิ่งเจริญดี สิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหาข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุลของเราค่ะ สัมมะสัมมา สัมมาสัมมะ มะอะอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ กล่าวพระคาถานี้สามจบค่ะ ตอนที่กล่าวคาถา นะมะอะอุ ให้กำหนดจิตรับพลังเหล็กไหลเข้าที่ ณ ที่หน้าผากค่ะ มะ ที่หน้าอก อะ ที่แผ่นหลัง และ อุ ที่หน้าท้องที่จุดสะดือค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เปล่งวาจาเพื่อบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญและบอกกล่าว ภูมิฐานเทวดา ทั้งเบื้องบน เบื้องกลาง เบื้องล่าง เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ในทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณบ้านหลังนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อนามสกุลของเราค่ะ ขอนอบน้อมสักการะต่อเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาองค์เหล็กไหล และขออาราธนาอัญเชิญธรรมธาตุเหล็กไหล อันเป็นธาตุกายสิทธิ์ อันทรงฤทธิ์อานุภาพนี้เข้าสู่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เรานะคะ ขอได้โปรดเมตตามาปกปักคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย มาเพิ่มเติมเสริมทรัพย์ ให้บังเกิดมีโชคมีลาภ คุ้มครองป้องกัน และกำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหลายให้หมดไป ให้จิตของเรานึกคิดถึงแต่สิ่งดีๆค่ะ การบูชาเหล็กไหลด้วยพระคาถาอาคมจะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช ต่อเมื่อผู้ที่ใช้มีความเชื่อ เคารพ และศรัทธา ต่อพลังแห่งธาตุกายสิทธิ์ และต่อครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดพระอาคมนั้น นับว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ที่ได้ครอบครองวัตถุมงคลธาตุนี้ เหนือสิ่งอื่นใด ความสำเร็จในชีวิต ท่านต้องเป็นผู้สร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างให้ไม่ได้ แต่จะทำให้ท่านพบแต่ความโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ก็พึงระลึกเสมอนะคะว่า คนทุกคนล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่ตั้ง ขอให้น้อมรับกรรมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีก็ตาม ด้วยการมีสติจะได้ไม่เสียสมดุลของชีวิตค่ะ เมื่อถึงเวลาเหล่าเทพเทวา นาคนาคา คนธรรพ์ ยักษ์ ผู้ดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ จะนิมิตบอกให้รู้ หรือมีเหตุให้รู้ เพื่อให้มารับเอาของสิ่งนี้ตามเจตนาอันบริสุทธิ์ เพราะผู้มีบารมีในที่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่รักษาศีลหรือปฏิบัติธรรมมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติจึงสามารถสื่อและอัญเชิญผู้ดูแลรักษาเหล็กไหลนี้ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะได้มาโดยการพบโดยบังเอิญ หรือได้มาด้วยความศรัทธาจากการบูชา หรือจะด้วยแรงอธิษฐาน หรือนิมิตบอกก็ตาม ล้วนเป็นเหตุปัจจัยทั้งสิ้นค่ะ เหล็กไหลวัตถุธาตุกายสิทธิ์ ใช่ว่าใครๆจะได้ครอบครอง บางคนยังไม่เคยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง มองว่าเป็นวัตถุธาตุตามตารางธาตุธรรมดา ดังนั้นเมื่อได้พบจึงเหมือนไม่ได้พบ สื่อศีลเหมือนเสมอกันจะเหนี่ยวนำกันค่ะ และทางช่องเรานะคะยังมีคาถาเพิ่มฤทธิ์เดชให้กับเหล็กไหลมาฝากกันด้วยนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ พุทโธพุทธังนะกันตัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ ในวันพระนะคะ ให้สวดสามจบถึงหนึ่งร้อยแปดจบจะดีมาก ให้นำเหล็กไหลมาอาบแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเต็มดวงจะดีมาก เหล็กไหลจะเจริญงอกงาม สีสวย มีพลังอานุภาพ มีพลังมากขึ้น และอธิษฐานจิตนึกขอสิ่งดีๆ จะศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชหรือไม่นั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธาของผู้ที่นำไปบูชา การปฏิบัติดี รักษาศีล สร้างบุญบารมี ถวายบุญให้กับเหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์ด้วยทุกครั้ง ในคืนวันเพ็ญเต็มดวงที่เรานำเหล็กไหลมาอาบแสงจันทร์พร้อมทั้งถวายน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะมีพระคาถาอาบแสงจันทร์ถวายน้ำผึ้งด้วยค่ะ นะมะอะอุ พะโมอาหัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เหล็กไหลจงส่องสว่างดั่งดวงจันทร์จันทโท ปาลานะโสยถา เหล็กไหลจงเปล่งประกายดั่งแก้วมณี มณีโชติละโสยถา ขอเหล็กไหลจงมีความเจิดจ้าดุจดั่งแสงแห่งแก้วมณีโชติด้วยเถิด และนี่ก็คือเรื่องราวของวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน และการบูชาเหล็กไหลที่ได้รับมา เหล็กไหลถ้าหากเราบูชาดี ก็จะมีการขยายใหญ่ขึ้น งอกขึ้น รวมทั้งมีสีที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และพระคาถาเพิ่มฤทธิ์เดชให้กับเหล็กไหล คาถาอาบแสงจันทร์ถวายน้ำผึ้ง ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์ โดยเฉพาะเหล็กไหลเขาอึมครึมและแร่เกาะล้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ